สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบบเจาะลึกกันหน่อยนะครับ คือเรามีเอกสารสรุปเตรียมสอบวิชาคอมอยู่เลยอยากจะมาแกะดูว่าไอ้เวลาเราส่งข้อมูล คลิกเว็บแชทกันเนี่ย อุปกรณ์มันคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องเออองค์ประกอบการสื่อสาร โอ เอส ไอ Model แล้วก็พวก Protocol Port อะไรพวกเนี้ยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องพวกนี้เหมือนเป็นภาษากลางเลยนะคะ ที่ทำให้อุปกรณ์สารพัดอย่างทั่วโลกเนี่ย มันสื่อสารกันได้จริง ๆ แม้ว่าจะมาจากคนละยี่ห้อคนละบริษัทกันเลยก็ตามค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มจากภาพกว้างๆ สุดๆ ก่อนเลยไหมครับ ในเอกสารเขาพูดถึง ห้า องค์ประกอบหลักของการสื่อสารข้อมูล ใช้ตัวย่อว่า เอส เอ็ม อาร์ เอ็ม พี
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยการสื่อสารจะเกิดขึ้นได้ต้องมี ห้า อย่างนี้ค่ะ S ก็คือ sender หรือผู้ส่ง เป็นคนหรืออุปกรณ์ที่เริ่มส่งข้อมูล M ตัวแรกคือ medium หรือสื่อกลาง อันนี้ก็คือทางที่ข้อมูลใช้เดินทาง เช่น สายแลนคลื่น Wi-Fi อากาศอะไรแบบนี้ M อีกตัวคือ message หรือตัวข้อมูลข่าวสารที่เราจะส่งกันจริง ๆ ค่ะ อาจจะเป็นข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอ R คือ receiver หรือผู้รับ ก็คือปลายทางที่จะรับข้อมูลนั้นไป และตัวสุดท้าย P คือ protocol อันนี้สำคัญมาก คือกฎกติกาหรือข้อตกลงร่วมกันในการสื่อสารค่ะ เหมือนภาษาที่ตกลงกันว่าจะใช้คุยกันนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนตัวอย่างในเอกสารที่ว่าเอ่อนพพลคุยวิดีโอคอลกับแอฟริลลาวีอย่างนี้ ผู้ส่งผู้รับสื่อกลางข้อมูลพวกนี้พอเห็นภาพ แต่ไอตัวโปรโตคอลที่บอกว่าเป็น ที ซี พี ไอ พี เนี่ย มันคือตัวที่ทำให้วิดีโอคอลมันคุยกันลื่นไหลรู้เรื่องใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ที ซี พี ไอ พี เป็นชุดของกฎเกณฑ์หลักๆ ที่อินเทอร์เน็ตใช้กันทำให้การส่งข้อมูลมันน่าเชื่อถือเป็นระบบระเบียบ ลองนึกภาพถ้าไม่มีโปรโตคอลนะคะ เหมือนเราพยายามตะโกนคุยกันคนละภาษาเลย อาจจะได้ยินเสียงแต่ไม่เข้าใจว่าพูดอะไรกันอยู่ โปรโตคอลนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ข้อมูลถูกจัดรูปแบบ ส่งรับ และตีความได้ตรงกัน
ชัดเจนครับ แล้วเรื่องทิศทางการส่งข้อมูลล่ะครับ เอกสารบอกมี สาม แบบ simplex half duplex full duplex มันต่างกันยังไงในการใช้งานจริงอะครับ
Simplex เนี่ยคือส่งได้อย่างเดียวหรือรับได้อย่างเดียวค่ะ ทางเดียวไปเลย เช่น วิทยุ ทีวีที่เราฟังหรือดูอย่างเดียว หรือคีย์บอร์ดที่ส่งข้อมูลเข้าคอมอย่างเดียว
อืมอืม
ส่วน half duplex อันนี้จะผลัดกันส่ง ผลัดกันรับค่ะ นึกถึงวอหรือวิทยุสื่อสารที่ต้องกดปุ่มพูด พอพูดจบก็ปล่อยให้อีกฝ่ายพูดตอบมา
อ๋อ ต้องรอคิวกัน
ใช่ค่ะ แต่แบบที่ สาม full duplex อันนี้คือ สอง ทิศทางพร้อมกันเลย ส่งและรับได้ในเวลาเดียวกัน ก็คือพวกที่เราใช้กันประจำนี่แหละค่ะ คุยโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือแชทที่โต้ตอบกันได้ทันที อันนี้แหละคือพื้นฐานสำคัญของอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเลย
งั้นแสดงว่าพวกแอปแชทหรือวิดีโอคอลนี่คือ Full Duplex หมดเลย
ใช่ค่ะ ทำให้การสื่อสารมันลื่นไหลเหมือนคุยกันต่อหน้า
โอเคครับ ขยับมาดูเรื่องตัวสัญญาณข้อมูลบ้างครับ มีอนาล็อกกับดิจิตอลที่บอกว่าอันนึงต่อเนื่องอันนึงเป็นศูนย์กับ หนึ่ง ความต่างมันอยู่แค่ตรงนี้หรือมีอะไรที่สำคัญกว่านั้นไหมครับ
จุดต่างสำคัญจริง ๆ คือเรื่องความแม่นยำกับการทนสัญญาณรบกวนค่ะ สัญญาณอนาล็อกที่เป็นคลื่นต่อเนื่องเนี่ย มันถูกรบกวนได้ง่ายมาก เหมือนสัญญาณวิทยุหรือทีวีสมัยก่อนที่ภาพอาจจะซ่าๆ เสียงไม่ชัด แต่สัญญาณดิจิตอลที่มีแค่ศูนย์กับ หนึ่ง มันมีความชัดเจนแน่นอนกว่าเยอะเลยค่ะ แยกแยะง่าย ถูกรบกวนยากกว่า คอมพิวเตอร์ก็เลยทำงานกับข้อมูลดิจิตอลได้แม่นยำมาก ๆ ทำให้การประมวลผลจัดเก็บหรือส่งข้อมูลในโลกดิจิตอลเนี่ย มันมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ผิดพลาดน้อยมากค่ะ นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้เทคโนโลยีดิจิตอลมันไปได้ไกลขนาดนี้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ที่คอมมันเก่งเพราะมันคุยกันด้วยภาษาศูนย์กับหนึ่งที่ชัดเจนนี่เอง ทีนี้มาถึงเรื่องใหญ่เลยครับ ที่เป็นเหมือนโครงสร้างหลักมาก ๆ โอ เอส ไอ Model เจ็ด Layer ที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ มันคืออะไรล่ะครับ แล้วทำไมต้องซอยย่อยออกเป็นตั้ง เจ็ด ชั้น เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ โอ เอส ไอ Model หรือชื่อเต็มๆ คือ Open Systems Interconnection Model เนี่ย มันเป็นเหมือนกรอบแนวคิด หรือแบบแปลนมาตรฐานสากลนะคะ ที่เขาออกแบบมาเพื่อแบ่งกระบวนการสื่อสารผ่านเครือข่ายที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย ออกเป็นส่วนย่อยๆ เจ็ด ส่วน หรือ เจ็ด ชั้น layer ที่ทำงานต่อเนื่องกัน ประโยชน์ของการแบ่งเป็นชั้นๆ แบบนี้ก็คือ อย่างแรกเลยมันทำให้แต่ละชั้นมีหน้าที่รับผิดชอบชัดเจนไม่ปนกันทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น จัดการง่ายขึ้น แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีในแต่ละส่วนได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่ สอง คือมันทำให้เกิดเป็นมาตรฐานกลางค่ะ ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เจ้าต่างๆ เนี่ยเขาก็สร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ตามมาตรฐานของแต่ละชั้นทำให้แม้จะมาจากคนละบริษัท อุปกรณ์มันก็ยังคุยกันรู้เรื่องทำงานร่วมกันได้
อารมณ์เหมือนสร้างตึกที่มีทีมสถาปนิก ทีมวิศวกรโครงสร้าง ทีมไฟฟ้า ทีมประปา แยกกันทำงาน แต่สุดท้ายประกอบกันเป็นตึกที่ใช้งานได้สมบูรณ์
เป๊ะเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก แต่ละ layer ก็เหมือนทีมช่างเฉพาะทาง ที่ดูแลงานในส่วนของตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งต่องานให้ชั้นถัดไป เราอาจจะแบ่งกลุ่มคร่าวๆได้นะคะ กลุ่มชั้นบนๆ คือ เจ็ดหกห้า เนี่ย จะเน้นไปทางซอฟต์แวร์ การจัดการข้อมูล เตรียมข้อมูลให้พร้อมใช้งานสำหรับแอปพลิเคชัน ส่วนกลุ่มชั้นล่างๆ คือ สี่สามสองหนึ่ง จะเน้นไปทางฮาร์ดแวร์ หรือการขนส่งข้อมูลจริง ๆ ให้ไปถึงปลายทางได้อย่างถูกต้องปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
โห ฟังดูเป็นระบบดีจังครับ งั้นเราลอง เอ่อ ไล่ดูหน้าที่คร่าวๆของแต่ละชั้นจากบนลงล่างหน่อยไหมครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ชั้น เจ็ด Application Layer นี่คือใกล้ตัวเราสุดเลยใช่ไหมครับ พวกแอปต่าง
ใช่ค่ะ ชั้น เจ็ด Application Layer เนี่ย เปรียบเหมือนเป็นประตูหรือหน้าต่างที่แอปพลิเคชันที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันเนี่ย อย่างเช่นเว็บเบราว์เซอร์ Chrome Firefox โปรแกรมอีเมล Outlook หรือแม้แต่ Line Facebook เนี่ย ใช้ชั้นนี้ในการเชื่อมต่อกับบริการต่างๆ บนเครือข่ายค่ะ พวกโปรโตคอลที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อบ่อยๆ เช่น H T T P หรือ H T T P S ที่ใช้เปิดเว็บ S M T P ที่ใช้ส่งอีเมล หรือ F T P สำหรับรับส่งไฟล์ ก็ทำงานกันอยู่ที่ชั้นนี้ละค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือชั้นที่แอปมันมาคุยกับระบบเครือข่ายนั่นเอง แล้วถัดลงมาล่ะครับ ชั้น หก Presentation กับชั้น ห้า Session ทำอะไรบ้างครับ
ชั้น หก Presentation Layer ทำหน้าที่เหมือนเป็นล่ามหรือบรรณาธิการค่ะ คือดูแลเรื่องรูปแบบของข้อมูล Data Format ให้แน่ใจว่าทั้งฝั่งส่งและฝั่งรับเนี่ยเข้าใจข้อมูลในรูปแบบเดียวกัน อาจจะมีการเอ่อแปลงรหัสตัวอักษร เช่นจาก ASCII เป็น EBCDIC หรือ Unicode การเข้ารหัสข้อมูล encryption เพื่อความปลอดภัย หรือการบีบอัดข้อมูล compression ให้มันเล็กลง ส่งได้เร็วขึ้นก็ทำกันที่ชั้นนี้ ส่วนชั้น ห้า session layer อันนี้จะคอยสร้างควบคุมแล้วก็จัดการช่วงเวลาการเชื่อมต่อหรือ session ระหว่างอุปกรณ์ต้นทางกับปลายทางค่ะทำให้การสื่อสารมันต่อเนื่อง เหมือนเราคุยโทรศัพท์ค้างไว้ ไม่ใช่ว่าพูดคำหนึ่งแล้วต้องโทรใหม่ตลอด มันจะดูแลให้การสนทนามันดำเนินไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะจบ session เช่นการล็อกอินเข้าระบบ การทำธุรกรรมออนไลน์เป็นต้นค่ะ
เข้าใจภาพรวมกลุ่มบนๆแล้วครับ ทีนี้ลงมาชั้นสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับการส่งข้อมูลจริง ๆ บ้าง ชั้น สี่ Transport Layer เนี่ย ในเอกสารเน้นมากเลย บอกว่ามีโปรโตคอลหลักคือ T C P กับ U D P มันต่างกันยังไงล่ะครับทำไมต้องมีตั้ง สอง ตัว
ใช่ค่ะ ชั้น สี่ Transport Layer นี่ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยของการส่งข้อมูลแบบ end to end คือส่งจากโปรแกรมต้นทางไปถึงโปรแกรมปลายทางจริง ๆ หน้าที่หลักๆของมันคือ รับประกันว่าข้อมูลจะส่งถึงปลายทางอย่างถูกต้องครบถ้วน reliability แล้วก็ควบคุมปริมาณการส่งข้อมูลไม่ให้เร็วหรือช้าเกินไป flow control ข้อมูลที่ถูกจัดการในชั้นนี้ เราจะเรียกว่า segment นะคะ ทีนี้ที่ถามว่าทำไมมี สอง ตัวคือ T C P Transmission Control Protocol กับ U D P User Datagram Protocol ตัว T C P เนี่ยจะเน้นความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันมีการตรวจสอบ มีการส่งสัญญาณยืนยันกลับไปกลับมา acknowledgement ถ้าข้อมูลที่ส่งไปมีส่วนไหนหายหรือผิดพลาด มันจะมีการขอให้ส่งใหม่ อารมณ์เหมือนส่งพัสดุแบบลงทะเบียนหรือ E M S ค่ะ ที่ต้องมีการเซ็นรับของชัวร์ว่าถึงมือผู้รับแน่ ๆ เหมาะกับงานที่ข้อมูลผิดพลาดไม่ได้เลย เช่นการเปิดหน้าเว็บ ข้อมูลต้องครบ การส่งอีเมล การดาวน์โหลดไฟล์
อือหือ ชัวร์แต่ต้องมีขั้นตอนเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ ส่วน ยู ดี พี เนี่ยจะเน้นที่ความเร็วเป็นหลักค่ะ มันส่งข้อมูลออกไปเลย ไม่มีการรอเช็ค ไม่มีการการันตีว่าข้อมูลจะถึงครบถ้วนหรือเรียงลำดับถูกต้องไหม เหมือนส่งจดหมายธรรมดาหรือส่งโปสการ์ดค่ะ เร็วแต่ก็อาจจะมีตกหล่นหรือมาถึงไม่เรียงลำดับกันบ้าง อันนี้จะเหมาะกับงานที่ความเร็วสำคัญกว่าความถูกต้องเล็กน้อย เช่น การสตรีมวิดีโอหรือเพลง การเล่นเกมออนไลน์ หรือการคุยโทรศัพท์ผ่านเน็ต VoIP ที่ถ้าข้อมูลหายไปนิดหน่อยก็ยังพอรับได้ แต่ถ้ากระตุกหรือ delay เนี่ยจะเสียอรรถรสไปเลย
อ๋อ กระจ่างเลยครับ เหมือนส่งด่วนแต่เสี่ยงหน่อย กับส่งชัวร์แต่รอหน่อย เลือกใช้ตามความเหมาะสมของงาน แล้วถัดลงมาชั้น สาม Network Layer ล่ะครับ ที่มีเรื่อง ไอ พี address กับ router เข้ามาเกี่ยว อันนี้คือขั้นตอนการหาเส้นทางใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ชั้น สาม Network Layer มีหน้าที่หลักคือการหาเส้นทางที่ดีที่สุด routing เพื่อส่งข้อมูลข้ามเครือข่ายต่างๆ ที่อาจจะอยู่ไกลกันคนละซีกโลกเลยก็ได้ และอีกหน้าที่สำคัญ คือการระบุที่อยู่ของแต่ละอุปกรณ์ในเครือข่าย ด้วยสิ่งที่เรียกว่า ไอ พี address ค่ะ ไอ พี address เนี่ยเปรียบเหมือนที่อยู่บ้านของเรา ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เรียกว่า logical address เช่นวันนี้เราต่อเน็ตที่บ้าน พรุ่งนี้ไปต่อที่ร้านกาแฟ เราก็ได้ ไอ พี address ใหม่ ข้อมูลในชั้นนี้จะถูกเรียกว่า packet ค่ะ และอุปกรณ์สำคัญในชั้นนี้ก็คือ router ค่ะ Router นี่ทำหน้าที่เหมือนบุรุษไปรษณีย์อัจฉริยะเลย มันจะดูที่อยู่ ไอ พี ปลายทางที่จ่าหน้าไว้บนแพ็กเกจ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะส่งแพ็กเกจนี้ไปทางไหน ผ่านเราเตอร์ตัวไหนถึงจะไปถึงปลายทางได้เร็วที่สุดหรือดีที่สุดค่ะ มันทำหน้าที่เชื่อมต่อเครือข่ายย่อยๆ เข้าด้วยกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ
สุดยอดเลยครับ เราเตอร์นี่เองที่เป็นตัวนำทางข้อมูลไปทั่วโลก แล้วมันต่างกับ MAC address ยังไงครับ เห็นก็เป็น address เหมือนกัน
อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ ค่ะ คนมักจะสับสนกันบ่อย ๆ ระหว่าง MAC address กับ ไอ พี address MAC address Media Access Control Address เนี่ย มันทำงานอยู่ที่ชั้น สอง Data Link Layer ค่ะ มันคือที่อยู่ทางกายภาพ Physical Address ที่ติดมากับตัวการ์ดแลนหรือการ์ด Wi-Fi ของอุปกรณ์แต่ละชิ้นเลย เหมือนเป็นเลขบัตรประชาชนของอุปกรณ์ชิ้นนั้น ๆ ที่มาจากโรงงานเลยค่ะ มันจะไม่ซ้ำกัน และโดยปกติแล้วเราเปลี่ยนมันไม่ได้ หน้าที่ของ MAC address คือใช้สำหรับส่งข้อมูลหากันภายในเครือข่ายเดียวกันเท่านั้น local network หรือ LAN เช่น คอมพิวเตอร์ในบ้านเราคุยกับเราเตอร์ที่บ้าน หรือมือถือคุยกับ access point ในออฟฟิศ
อ๋อ โอเค โอเค
ใช้สำหรับการส่งข้อมูลข้ามเครือข่าย หรือเดินทางไปในอินเทอร์เน็ตค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ MAC address เหมือนเลขที่บ้านหรือชื่อซอย ใช้คุยกันเฉพาะคนในซอยเดียวกัน แต่ ไอ พี address เหมือนที่อยู่เต็มๆ บ้านเลขที่ ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ที่ใช้ส่งจดหมายข้ามจังหวัดข้ามประเทศได้ค่ะ
เคลียร์ปึกเลยครับ เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดมาก งั้นชั้น สอง Data Link Layer นอกจากเรื่อง MAC address แล้ว หน้าที่หลักๆ อย่างอื่นคืออะไรครับ
ค่ะ นอกจากจัดการเรื่อง MAC address แล้ว ชั้น สอง Data Link Layer ยังมีหน้าที่สำคัญอีกคือ หนึ่ง. ควบคุมการเข้าถึงสื่อกลาง Media Access Control คือจัดการว่าอุปกรณ์ไหนจะได้สิทธิ์ในการส่งข้อมูลในเครือข่ายณเวลานั้น เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันชนกันมั่วไปหมด โดยเฉพาะในสื่อกลางที่ใช้ร่วมกันอย่าง Wi-Fi หรือสายแลนแบบเก่าที่เป็นฮับ สอง. คือตรวจจับข้อผิดพลาดเบื้องต้น error detection ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการส่งข้อมูลในระดับบิตในเครือข่ายท้องถิ่น อาจจะมีการเติมข้อมูลพิเศษเข้าไป เพื่อเช็คว่าข้อมูลที่มาถึงมันเพี้ยนไปหรือเปล่า ข้อมูลในชั้นนี้เราจะเรียกว่าเฟรมค่ะ ซึ่งเฟรมจะมีการใส่ header ที่มี MAC address ต้นทางปลายทาง และอาจจะมีtrailer สำหรับเช็ค error ด้วย เทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Ethernet ที่ใช้กับสายแลนหรือ Wi-Fi มาตรฐานต่างๆ แปดศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย หลักๆ ก็คือทำงานครอบคลุมอยู่ในชั้น สอง และชั้น หนึ่ง นี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ และสุดท้ายจริงๆก็คือ ชั้นล่างสุด ชั้น หนึ่ง Physical Layer อันนี้คือจับต้องได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ชั้น หนึ่ง Physical Layer คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับกายภาพจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดของสายสัญญาณที่เราใช้ เช่น สายทองแดงคู่ตีเกลียว Twisted Pair ในสายแลน สายใยแก้วนำแสง Fiber Optic หรือจะเป็นคลื่นวิทยุสำหรับ Wi-Fi หรือ Bluetooth รวมถึงพวกหัวต่อต่างๆ เช่น หัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ของสายแลน ลักษณะทางไฟฟ้า เช่น ต้องใช้แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ในการแทนค่า ศูนย์ หรือ หนึ่ง หรือถ้าเป็นใยแก้วก็คือคุณสมบัติของแสงที่ใช้ หน้าที่หลักของชั้นนี้คือ การแปลงข้อมูลดิจิทัลที่เป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง เนี่ย ให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า สัญญาณแสง หรือคลื่นวิทยุ เพื่อส่งผ่านตัวกลางหรือสื่อกลาง medium ไปยังอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็รับสัญญาณที่มาถึง แปลงกลับเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง ส่งให้ชั้น Data Link ต่อไป ข้อมูลในชั้นนี้คือหน่วยที่เล็กที่สุดจริง ๆ ที่เรียกว่าบิตค่ะ
โห กว่าข้อมูลจากแอปเราจะกลายไปเป็นสัญญาณวิ่งไปในสายหรือลอยไปในอากาศได้นี่ ต้องผ่านกระบวนการหลายชั้นหลายขั้นตอนมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนข้อมูลเราถูกห่อ encapsulate ด้วยข้อมูลควบคุมของแต่ละชั้นเพิ่มเข้ามาเรื่อย ๆ เหมือนใส่ซองจดหมายซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นเลย
ใช่ค่ะ หลักการเป็นแบบนั้นเลย พอข้อมูลจากชั้นบนสุดแอปพลิเคชันจะส่งลงมา มันจะถูกห่อหุ้มด้วย header ข้อมูลควบคุมของแต่ละชั้นไล่ลงมาเรื่อยๆ พอไปถึงปลายทางกระบวนการก็จะกลับกัน คือค่อยๆ แกะ header ของแต่ละชั้นออก จากล่างขึ้นบน จนเหลือแต่ข้อมูลดิบๆ ที่แอปพลิเคชันปลายทางต้องการค่ะ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็เป็นระบบดีนะครับทำให้การสื่อสารที่ดูง่าย ๆ ของเรามันเกิดขึ้นได้จริง
ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนิดหน่อยนะคะว่าแม้ O S I เจ็ด Layers เนี่ยจะเป็นโมเดลอ้างอิงที่สมบูรณ์และใช้สอนกันแพร่หลาย แต่ในโลกของการใช้งานจริง โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ยโมเดลที่ถูกนำมาใช้จริง ๆ คือ T C P I P โมเดลค่ะ ซึ่งมันจะกระชับกว่ามีแค่ สี่ ชั้น
อ้าว แล้ว เจ็ด ชั้นตะกี้คือยังไงครับ
ไม่ได้หายไปไหนค่ะ คือ T C P I P โมเดลเนี่ย มันเหมือนเป็นการรวมบางชั้นของ O S I โมเดลเข้าไว้ด้วยกัน ให้เหลือแค่ สี่ ชั้นหลักๆ ที่สะท้อนการทำงานจริงมากกว่า เช่น ชั้น Application Presentation Session ของ O S I ก็อาจจะถูกรวมเรียกว่า Application Layer ใน T C P I P ชั้น Transport ก็ยังเป็น Transport Layer เหมือนเดิม ชั้น Network ก็เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยเป็น Internet Layer แล้วก็ชั้น Data Link กับ Physical ก็รวมกันเป็น Link Layer หรือ Network Access Layer ค่ะ แต่หลักการทำงานของโปรโตคอลต่างๆ อย่าง T C P U D P I P ก็ยังคงสอดคล้องกับหน้าที่ใน O S I Model นั่นแหละค่ะ
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าพื้นฐานจริง ๆ ที่เราใช้อินเทอร์เน็ตกันทุกวันนี้ก็คืออิงตาม T C P I P โมเดลเป็นหลัก แต่การเข้าใจ O S I ก็ช่วยให้เห็นภาพรวมและที่มาที่ไปได้ดีขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ ชุดโปรโตคอล T C P I P นี่แหละคือหัวใจของอินเทอร์เน็ตปัจจุบันค่ะ
ทีนี้กลับมาที่คำถามคาใจผมตะกี้ครับ พอข้อมูลหรือ packet เนี่ยมันเดินทางด้วย I P address มาถึงคอมพิวเตอร์เครื่องปลายทางได้ถูกต้องแล้ว แล้วข้อมูลที่เป็น segment จากชั้น Transport เนี่ยมันจะรู้ได้ยังไงว่าต้องส่งมอบต่อให้โปรแกรมไหน สมมุติเราเปิดเว็บอยู่ด้วย โหลดไฟล์อยู่ด้วย แล้วก็มีอีเมลเด้งเข้ามาพอดี
คำตอบอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า port number ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ I P address เนี่ยเหมือนบอกว่าจดหมายฉบับนี้ต้องส่งไปที่ตึกหรือบริษัทไหน แต่พอจดหมายไปถึงตึกนั้นแล้ว มันต้องมีเลขห้องหรือแผนกที่ระบุชัดเจน ว่าจะส่งให้ใครในตึกนั้นใช่ไหมคะ Port number ก็ทำหน้าที่เหมือนเลขห้อง หรือช่องทางย่อยๆ พวกนั้นล่ะค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน หรือ service ต่างๆ ที่ทำงานอยู่บนคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน
อ๋อ มันคือช่องทางเฉพาะสำหรับแต่ละโปรแกรมนั่นเอง มิน่าล่ะ ในเอกสารถึงมี list port ที่ใช้บ่อยๆ อย่างเช่น พอร์ต แปดสิบ สำหรับเว็บ H T T P พอร์ต สี่สี่สาม สำหรับ H T T P S ที่เป็นเว็บเข้ารหัส พอร์ต ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบ สำหรับ F T P พอร์ต ยี่สิบห้า สำหรับส่งเมล S M T P พอร์ต ห้าสิบสาม สำหรับ D N S
ใช่เลยค่ะ Port number เป็นตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ โดยพอร์ตหมายเลขต่ำๆปกติคือ ศูนย์ถึงพันยี่สิบสาม มักจะถูกสงวนไว้สำหรับบริการมาตรฐาน หรือที่เรียกว่า well known ports อย่างที่ยกตัวอย่างมาตะกี้นี่แหละค่ะ พอ segment จากชั้น Transport มาถึงระบบปฏิบัติการ O S ของเครื่องปลายทาง ก็จะดูว่า header ของ segment เนี้ยมันระบุ port number ปลายทางเป็นเลขอะไร แล้วมันก็จะส่งข้อมูล segment นั้นต่อไปให้กับแอปพลิเคชันหรือ process ที่กำลังเปิดรอรับข้อมูลอยู่ที่พอร์ตหมายเลขนั้นๆได้อย่างถูกต้องค่ะ นี่คือเหตุผลที่เราสามารถเปิดเว็บ ใช้พอร์ต แปดสิบ หรือ สี่ร้อยสี่สิบสาม เช็คอีเมล อาจจะใช้พอร์ต หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ฟังเพลงออนไลน์ เล่นเกมไปพร้อม ๆ กันได้บนเครื่องเดียว โดยที่ข้อมูลมันไม่ส่งไปผิดโปรแกรมไงคะ
สุดยอดเลยครับ กระจ่างแจ้งเลย ตั้งแต่ภาพใหญ่สุดองค์ประกอบ S M R P รูปแบบสัญญาณอนาล็อกดิจิตอลไล่ลงมาทีละชั้นของ O S I โมเดลที่ถึงแม้จะซับซ้อน แต่ก็ทำให้เห็นการทำงานที่เป็นระบบ แล้วก็มาถึง T C P/I P ที่ใช้จริง ความแตกต่างแต่ทำงานร่วมกันของ MAC address กับ I P address จนมาถึง port number ที่เป็นเหมือนประตูสุดท้ายส่งข้อมูลให้ถึงตัวแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี้ยมันทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบและซับซ้อนมากๆนะคะ เบื้องหลังการคลิกเมาส์หรือการแตะหน้าจอมือถือแค่ครั้งเดียวเนี่ย มีกลไกเหล่านี้ทำงานอยู่เบื้องหลังเต็มไปหมดเลย การที่เราพอจะเข้าใจหลักการพื้นฐานเหล่านี้ก็อาจจะช่วยให้เราใช้เทคโนโลยีได้อย่างเข้าใจมากขึ้น หรือแม้กระทั่งพอจะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ เวลาเกิดเหตุขัดข้องขึ้นมาค่ะ
จริงด้วยครับ ต่อไปเวลาเข้าเว็บหรือส่งเมล คงจะนึกภาพตามได้สนุกขึ้น ว่ามีข้อมูลตัวเล็กๆกำลังถูกห่อถูกส่งต่อผ่านเราเตอร์ไม่รู้กี่ตัว ข้ามโลกไปมาด้วยกฎเกณฑ์โปรโตคอลต่างๆ แล้วก็ไปถึงแอปปลายทางได้ถูกช่องด้วย port number มันเป็นกระบวนการที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ
ทีนี้ก่อนจะจบกันไปก็อยากจะฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ให้ลองไปคิดต่อกันดู ว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเน็ตที่บ้านใช้ไม่ได้ หรือส่งอีเมลไม่ออก เปิดเว็บไม่ได้ การที่เราพอจะมีความรู้เรื่อง layer พวกนี้ติดตัวไว้บ้างเนี่ย มันจะช่วยให้เราลองวิเคราะห์หาสาเหตุเบื้องต้นได้ไหมคะว่า ปัญหามันน่าจะเกิดที่ layer ไหน เช่น เอ๊ะ ลองเช็คสายแลนหรือสัญญาณ Wi-Fi หรือยัง Physical Layer หรือว่า I P ที่เครื่องเราได้รับมามันแปลก ๆ หรือเปล่า Network Layer หรือโปรแกรม Firewall มันไปบล็อกพอร์ตอะไรไว้หรือเปล่า Transport Application Layer การเข้าใจว่าอาการแบบไหนน่าจะเกี่ยวกับ layer ไหน ก็อาจจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น หรือสื่อสารกับช่างเทคนิคได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ หรืออย่างเรื่อง T C P กับ U D P ที่คุยกันไป ลองสังเกตดูไหมครับว่าทำไมเวลาเราดูไลฟ์สดหรือวิดีโอคอลบางทีภาพอาจจะมีกระตุกหรือแตกบ้าง แต่เสียงมันมักจะไม่ค่อยหายไปเลย หรือมันยังพอไปต่อได้ แต่เวลาเราโหลดไฟล์เอกสารหรือโปรแกรมเนี่ย ไฟล์มันต้องมาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆ หายไปบิตเดียวก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ การเลือกใช้โปรโตคอลที่เหมาะสมกับลักษณะงาน ที ซี พี เน้นชัวร์ ยู ดี พี เน้นเร็ว มันก็ส่งผลโดยตรงกับประสบการณ์การใช้งานของเราแบบนี้นี่เองค่ะ การเข้าใจพื้นฐานพวกนี้ มันช่วยเปิดมุมมองให้เราเข้าใจโลกดิจิทัลรอบตัวได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องเครือข่ายกันไปแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียว ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ